ครับอันนี้ก็เอาอันให้ชลประทานมาเอาดินไปถมพนังพนังหัว ดินที่สวนผมนี่แหละ ที่สวนผมนี่แหละซอยกันคนละไม้ละมือ พนังมันหัวขันบ่ฟ้าเอาไปถม มันก็สิขาดขันขาดเราโอ้ยตายเลยท่วมหลังคาบ้านบุญแล้วครับ น้ำไหลป่านนี้ปีนี้นะหลายกว่าปีห้าสี่หลายกว่าปีหกศูนย์อีก พอดีชลประทานเพิ่นมาซอย ขุดเอาดินไปผสมเอาดินยุทีผมนี่ละ ที่สวนนี่ละ อันใกล้สิพ่อไปทางพุ่น แม่น จับไปทางนั้น ทางน้ำน้ำ ไปเรื่อยๆ ตายเนาะ
<laughs> สบายเนาะบอกลุงมึง
หัวหัวแห้งบ่พออยู่อม
บ่ แห้งก็ต้องป้องกัน
ป้องกันไว้ที
แม่น
เราดินอยู่สวนละ มองได้ แม่นอยู่มืออื่นดิ อันนี้เสียมาใส่อีกรถคือ
ใช้ฮอดค่ำพุ่นล่ะครับ
ครับโอ้
เพราะว่ารถเขาสิย้ายขึ้นไป
อันตรายอยู่เด่น เนาะ
เอามาสต็อกไว้หลายๆนี่
นี่ครับระดับน้ำระดับน้ำอยู่ใกล้ใกล้ที่จูแล้ว น้ำมองกับหัวนี่ หัว หัวแห้งเติบ หัวแห้งเติบ เอาดินมาอุดครับไปขุดเอาดินที่สวนมั้งหัน อันนี้รถประมาณสิบรถแล้วครับสิบรถดำแล้ว อันนี้ทางมันมากครับ นี่ครับปองหัว น้ำมันจะซึมมาอย่างสี่ นี่ครับหมองมันซึมมา ต้องซอยกันเบิ้งครับเพราะว่ามันหก ครับเป็นไปได้ก็บ่อยากให้ปลูกต้นไม้ต้นตีนพนังพุ่นละเพราะว่าหากไม้มันเป็นปัญหาสำคัญ ขุดน้ำบ่อยู่ นี่ครับซึมอยู่ครับซึมอยู่ ซึมก็บ่แห้งบันได